ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะครับมื้อนี้แอดก็เดินทางมาจาก ไปทำบุญนะครับพี่น้องซี่ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันออกพรรษานะครับ <coughs> ครับหลังจากลงคลิปแล้วนะครับแอดก็จะพาพระคุณเจ้าไปลงอุโบสถ รอบสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับอุโบสถสุดท้ายของ อยู่ในพรรษานะครับพี่น้องซี่ครับมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ครับมื้อนี้แอดก็มาลงแนวทางชุดเต็มนะครับพี่น้องซี่ลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วก็เป็น ที่น่าพึงพอใจนะครับพี่น้องซี่แอดก็ดีใจนำพี่น้องเฮานะครับ ครับพี่น้องเฮาก็บ่ บ่ถูกหลายคนดอกเพราะว่าตัวเลขของแอดนะครับ <coughs> เพิ่งจะมาเข้า ได้ สองงวดนะครับที่ติดกันนะครับเนาะ หลังจากนั้นมาก็ ช่วงหลังนะครับก็บ่เข้ามาเจ็ดงวดซ้อนแล้วก็มาเข้าอีกงวดหนึ่ง เรามาลดอีกเรามาเข้าสองสองงวดติดกันอีกนะครับพี่น้องซี่ ครับแอดเพิ่งจะเปลี่ยนสูตรไม่ได้สองงวดแล้วนะครับกับปังอีหลีนะครับพี่น้องซี่สองงวด ครับ ครับรอบนี้แอดจะลงชุดเต็มก่อนนะครับพี่น้องซี่ครับลงชุดเต็มให้พี่น้องเฮาก่อน จังค่อยสิ พอกันมื้ออื่นก็คือโค้งสุดท้ายของแอดนะครับชุดฟันธงนะครับพี่น้องซี่ ครับให้พี่น้องเฮามั่นใจในตัวของแอดเลยนะครับเด้อนะครับเพราะว่าตัวเลข วิเคราะห์เบิ่งเมื่อคืนแอดนอนหลับ ประมาณตีสองนะครับเดี๋ยวนอนแค่สองชั่วโมงเพราะว่า ย้อน อยากเฮ็ดเลขให้พี่น้องเฮาให้มันโชคให้มันเข้านะครับอยากให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันนะครับอดหลับอดนอน ครับที่แอด แจ้งลงไปในกลุ่มนะครับก็ บ่ได้ปิดกลุ่มดอกพี่น้องซี่เพราะว่าเพียงกระตุ้นให้พี่น้องเฮานะครับ ให้พี่น้องเฮาเพราะว่าแอดอยากเช็คสมาชิกในกลุ่มว่า ยังอยู่กับแอดอยู่จักคนนะครับก็เลยอยากให้พี่น้องเฮาคอมเมนต์เข้ามา ในกลุ่มนะครับพิมพ์ไว้คำว่าล่อไว้เลยนะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้องเฮาสนใจเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ ครับรอชุดฟันธงโค้งสุดท้ายของแอดนะครับ เขา แอดจะใส่ ไอ้ คิว อาร์ Code ไว้นะครับอยู่ท้ายคลิปนะครับพี่น้องเฮาจังค่อยแคปหน้าจอไว้ถ้า สแกนเข้ากลุ่มเลยนะครับเนาะครับสแกนเข้ากลุ่ม ครับ ครับหรือว่าพี่น้องเฮาอยาก เข้ากลุ่ม ก็แจ้งทางเบอร์ก็ได้นะครับเนาะศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับเบอร์ เบอร์ไลน์เข้ากลุ่มนะครับกับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับพี่น้องซี่ครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วแอดก็ จะรับเป็นเพื่อนนะครับตรวจเบื้องโปรไฟล์นะครับ ครับโปรไฟล์ใดบ่มี บ่มีรูปยืนยันตัวตนเจ้าของนะครับแอดก็จะโทรเช็คเบื้องอีกรอบนึงนะครับเนาะ ครับ เอามาเบื้องแนวทางนะครับ <coughs> เพราะว่าแอดจะพาพระคุณเจ้าเพิ่นเดินทางแล้วนะครับพี่น้องซี่ครับลงให้พี่น้องเฮาก่อน นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับบ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องเฮานะครับ ครับเบื้องผลงานสักก่อนนะครับพี่น้องซี่ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับสุดเต็มนะครับของแอดนะครับเนาะ ครับผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ <coughs> หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้านะครับพี่น้องซี่ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับเลขล่างออกศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้องซี่ อันนี้เก้าเด้อพี่น้องซี่ ครับ ครับเป็นเป็นหยังแอดคือฟันเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ แอดฟันเจ็ดเก้าเพราะว่าในสูตรตารางของแอดนะครับ มันติดเก่ามากนะครับเด่นที่เก่านะครับ แต่แอดบ่ได้วิ่งเก้านะครับวิ่งศูนย์กับเจ็ดนะครับเนาะ ครับนี่คือ ผลงานชุดฟันธงของแอดนะครับฟันศูนย์กับเจ็ดนะครับ ฟันศูนย์ลูดศูนย์ฟันเจ็ดลูดเจ็ดนะครับเนาะ ครับแตกซี่ตัวโต๊ดนะครับ <coughs> ชุดซี่ตัว ครับเพราะว่าผลหวย เอาแอดบอกผิดนะครับเจ็ดเก้าบ่แม่นหกเก้า <laughs> งงอยู่ เจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ ครับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ตาไล่ นึกว่าเรียกเจ้าของบ่เขา ครับล่างออกศูนย์ศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับงวดนี้แอดจะ <coughs> ลงเลขในตารางพร้อมกับชุดเตรียมคือเก่านะครับเนาะ ครับก็มาเข้าเลข ชุดวินนะครับกับเข้านะครับ เข้าแปดกับเข้านะครับศูนย์กับเข้า หนึ่งกับเข้านะครับพี่น้องซี่ สองบ่มีนะครับ เข้าหาตัวนะครับชุดวินนะครับ โอ้เสียดายแห้งเนาะพี่น้องซี่เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะครับ <coughs> ผิดตำแหน่งนะครับอันนี้เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องซี่ ครับเพราะว่าเลขออกศูนย์เจ็ดเก้านะครับเนาะ โอ้เสียดายนะครับ ครับศูนย์เจ็ดเก้าครับพี่น้องซี่ ครับก็เข้าเต็มเต็มเลยนะครับพี่น้องซี่เจ็ดเก้าเพราะว่าแอดกลับให้พร้อมเนาะครับเนาะ ครับชุดเต็มนะครับพี่น้องซี่ ที่แอดลงเป็นเหล็กล็อกในตารางนะครับเนาะแอดแผงเป็นหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อนะครับที่สาเหตุที่มันมา เด่นเจ็ดนะครับเนาะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับแผงเหล็ก สามกับแปดกับตัวเดียวกันนะครับพี่น้องซี่ ครับเราต้องแผงเหล็กน้ำนะครับพี่น้องซี่ครับชุดเต็มกับเขาที่เจ็ดเก้า ครับ ยางละสี่คูนะครับลัก ลักหนึ่งลักเจ็ดลักแปดลักเก้านะครับเขาทุกลักนะครับพี่น้องซี่ อันนี้เป็นเลขวิ่งนะครับ อ่ะพี่น้องยิบซี่ครับมาตามต่อกันเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ต่องวดชุดเต็มนะครับ งวดประจำวันที่ สิบแปด นะครับ เอาเบื้องชุดเต็มพี่น้อง เอฟ ซี ชุดเต็มเนาะครับเนาะ ครับชุดเต็มทั้งเบิดนะครับมีอยู่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบหกคู่นะครับ สี่ สี่ สิบหกคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขวิ่งนะครับล่อโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะพี่น้องซี่ กับเลขวิ่งนะครับตัวฟันนะครับล่อโค้งสุดท้าย ครับจะแอดจะให้เป็นเลขวิ่งสี่ตัวก่อนเนาะครับเนาะ หลักหกนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับแล้วก็หกเก้า หลักหกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ต่อมานะครับหลักเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ เก้าสอง ครับแล้วก็แปดเก้า หลักเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด หลักแปดนะครับพี่น้องซี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็ แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องซี่ เอาตัวเลข มีอยู่ทั้งเบิดนะครับพี่น้องซี่ สี่สี่สิบหกสิบหกคู่นะครับ ชุดเต็มสิบหกคู่นะครับ เอาเบื้องเหล็กล็อกในตารางเหมือนพี่น้อง เอฟ ซี ครับเหล็กล็อกในตารางของแอดนะครับเนาะ ครับขออนุญาตตีตารางก่อนพี่น้อง เอฟ ซี จังค่อยแคปหน้าจอนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ยังพันจับคู่ด้วยพี่น้องนะครับเหล็กล็อกในตาราง สำคัญก็อยู่กับเหล็กล็อกในตารางนะพี่น้อง ครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขล็อกในตารางนะครับ เอาคือล่มดีแท้ ครับเลขล็อกในตารางครับพี่น้องซี่ <coughs> มีห้า มีสามนะครับ มีศูนย์นะครับ มีหก มีเจ็ด มีเก้านะครับ เอานี่คือเลขล็อกในตารางของแอดนะครับ ครับพี่น้องซี่ครับ เอาทวนอีกรอบนะครับเนาะต่องวดชุดเต็มนะครับลาวพัฒนานะครับชุดสิบหกคู่นะครับอันนี้สิบหกคู่ด้วยพี่น้องซี่ ชุดสิบหกคู่ ตัวใดสิเป็นตัวเด่นนะครับเนาะระหว่างหกเก้าเจ็ดแปดนะครับ หกเก้าเจ็ดแปดนะครับตัวใดสิเป็นตัวเด่นตัวฟันของแอดนะครับเนาะ <coughs> ครับหลักหกนะครับมีอยู่สี่คู่ก็คือหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้านะครับหลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แปดเก้านะครับหลักเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปดนะครับหลักแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ ครับล็อกในตารางนะครับมีห้ามีสาม มีศูนย์มีหกมีเจ็ดมีเก้าครับพี่น้องซี่ครับ ครับแคปหน้าจอครับ ครับเจอกันพรุ่งนี้เด้อพี่น้องซี่สุดฟันธงนะครับลาวพัฒนาของแอดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แอดจะเดินทางก่อนแล้วนะครับเนาะไปทำบุญนะครับพี่น้องซี่มื้อนี้เป็นมื้อวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับเนาะ เดือนสิบเอ็ดนะครับ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ครับส่วนแนวทางห้าน้อยนะครับแอดจะลงช่วงประมาณบ่ได้ลง YouTube นะครับลงเฉพาะในกลุ่มนะครับพี่น้องซี่แตกทุกวันนะครับห้าน้อย ครับแอดจะลงช่วงประมาณบ่ายสองนะครับเนาะ ครับบ่ายสองก็คือสิบสี่นาฬิกานะครับพี่น้องซี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ